สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเศรษฐีเรือนนอกกันค่ะ นี่นะคะ นี่คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็น จะสังเกตดูขอบใบจะสีขาวนะคะ ขอบใบจะสีขาว ข้างในจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ความแปลกของเศรษฐีเรือนนอกก็คือมันจะออกดอกแล้วเป็นก้าน สามารถ เอามาแยก หน่อได้เลยนะคะ อย่างนี้นี่ ก้านดอก อันนี้คือก้านดอกนะคะเนี่ย ก้านดอก สังเกตดูนะคะ ก้านดอกแล้วก็จะออกราก แล้วเราก็จะใช้ตัวเนี้ยมาปลูกได้เลย มาแยกได้เลยนะคะเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้ นะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะนี่ ลักษณะเศรษฐีเรือนนอกจะมีก้านดอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีรากออกมาด้วย เราก็สามารถเอาออกมานะคะนี่เอาออกมาอย่างนี้เลย แล้วเราก็มาปลูกได้เลยค่ะ นี้เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกคนมาปลูกเศรษฐีเรือนนอกกันค่ะนี่นะคะ ลมแรงนะคะ ที่บ้านนี่ลมแรงนิดนึง ว่ามันเป็นสวนนะคะ แล้วมันก็เป็น กำแพงที่ต่ำ ลมมันก็จะแรงนะคะ เรามาใส่ ปลูกกันเลย แค่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็ เอามาปลูกไว้ที่บ้านก็ น่าจะเป็นสิริมงคลนะคะ อันนี้เราจะทำการแยกหน่อเพาะปลูกไว้นะคะ เลยใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ผสมดิน เช่นเคยดิน ก้ามปูนะคะ มันจะมีเนื้อดินมาก แล้วก็ร่วนซุยค่ะ ใช้มือนะคะ มันง่ายดี เร็วด้วย ถนัดแล้ว นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะใส่ไปหนึ่งกระถาง มันจะมีรากอยู่แล้วนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปเลย ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ กบลงไป ก็ใส่ขุยมะพร้าวไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยสูตร 13-13 ก่อนนะคะ ขยายพันธุ์ง่าย มันออกดอกมาก็เป็นก้านใบเลยนะคะ สังเกตดูนี่เสร็จแล้ว หนึ่งต้นแล้วนะคะ จะได้จริงๆ ตัวนี้มันแยกได้อีกนะคะ จริงเราแยกเป็น แยกคู่นี้ดีกว่า เรียบร้อยนะคะ 5 ต้น ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของพรรณภาขาเลาะด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ